มีบรมโค้ชท่านหนึ่งบอกไว้ว่า เกมรุกจะทำให้เราชนะ แต่เกมรับจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลกันเหมือนเช่นเคย หวังว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านคงจะมีความสุขและก็สนุกสนานกับการรับชมข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งก็เป็นสโมสรที่พวกเรารักกัน ในวันนี้โค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาร่วมกันวิเคราะห์การเล่นของปีศาจร้าย ที่พร้อมที่จะขย่ำกองหน้าของคู่ต่อสู้ ว่าที่ตัวแทนเวอร์จิลฟานไดค์ในอนาคต มาร์ค เกฮี เรามาทำความรู้จักกับนักเตะรายนี้กันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม มาร์ค เกฮีเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ในปีคศ สองพัน ณ ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เขาเคยเป็นนักเตะของเชลซี และก็ย้ายไปเล่นให้กับสวอนซีนะครับ และสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็ย้ายเข้ามาเล่นให้กับคริสตัลพาเลซ โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เขาลงเล่นให้กับคริสตัลพาเลซไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เกม และยิงได้ถึง หก ประตู ที่สำคัญนะครับ นักเตะรายนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีม และก็มีส่วนสำคัญมากๆ ที่พาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ซึ่งเป็นแชมป์แห่งประวัติศาสตร์ของสโมสรคริสตัลพาเลซเลยก็ว่าได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา และเจ้าตัวนะครับ ก็ก้าวขึ้นไปเป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ เขาลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสี่ เกมให้กับคริสตัลพาเลซนะครับ ยิงได้ถึง สาม ประตู บวกอีก สอง แอสซิสต์ แล้วก็รับใบเหลืองนะครับ แปด ใบเหลืองนั่นเอง น่าจะแน่ชัดแล้วก็ชัดเจนมากๆ สำหรับข่าวคราวของน้องจาเรลคอนซา เมื่อทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจมากๆ ว่าเลเวอร์คูเซ่นสามารถที่จะตกลงด้วยวาจา ในการคว้าตัวน้องจาเรลคอนซาได้ไปที่เรียบร้อย สำทับมาด้วยแหล่งข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมัน บอกว่าเลเวอร์คูเซ่นสามารถที่จะปิดดีลกับน้องจาเรลคอนซาได้แล้วนะครับ ในราคา สี่สิบ ล้านยูโรบวก add-on นะครับ ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามีคนไป แน่นอนเมื่อมีคนไปก็ต้องมีคนย้ายเข้ามานะครับ ไปโรมาโน่ก็ได้ออกมารายงานข่าวนี้นะครับ บอกว่าเกฮีเนี่ยมาร์คเกฮี ว่าที่กองหลังคนใหม่ ซึ่งก็ถูกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวแทนของเวอร์จิลฟานไดค์ในอนาคต เกฮีอยู่ในลิสต์รายชื่อของลิเวอร์พูลมาตั้งนานแล้ว ซึ่งทางฝั่งของริชาร์ดฮิลเนี่ยก็ได้ชื่นชอบนักเตะรายนี้มาตั้งนานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ทางฝั่งของลูอิสติลนะครับสายข่าวชื่อดังก็บอกว่าเกฮีเป็นตัวเลือกของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านคริสบาร์ตคอมนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเดินเครื่องเจรจากับมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซนะครับเพราะว่าเขาเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยปฏิเสธข้อเสนอของสเปอร์ ที่ยื่นไปนะครับในราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ แต่คาดว่าค่าตัวน่าจะถูกลงนะครับเพราะว่ามาร์คเกฮีเหลือสัญญาอยู่กับคริสตัลพาเลซเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ถึงวิธีการเล่นของเขา ว่าทำไมนักเตะรายนี้ถึงอยู่ใน list รายชื่อ ว่าทำไมนักเตะรายนี้ ถึงตรงสเปคทีมลิเวอร์พูลเหลือเกินนะครับแน่นอนเขามีดียังไงตามไปชมกันเลย จุดเด่นของกองหลังรายนี้เขามีความเร็วแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับสังเกตว่าในจังหวะนี้เขาวัดกับกองหน้าของคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆวิ่งจากด้านหลังแล้วแซงกองหน้าได้ถือว่าความเร็วไม่ธรรมดา และจุดเด่นที่น่าทึ่งของเขาอีกข้อหนึ่งก็คือเขาเล่นในสภาวะที่มีความกดดันสูงได้ดี เมื่อเขาได้รับบอลจากเพื่อนจะมีคู่ต่อสู้ที่เป็นกองหน้าหรือแม้กระทั่งปีกเข้ามาเพลสเขาสามารถที่จะนิ่งมากๆนะครับและใช้ skill ในการหลบคู่ต่อสู้เรียกได้ว่าหงายท้อง หลบกองหน้านะกองหลังหลบกองหน้าเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับเล่นเอากองหน้าของคู่ต่อสู้เนี่ยล้มกลิ้งล้มหงายซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเขามีความนิ่งมีความมั่นใจสูงในการเล่นในสภาวะที่มีความกดดันในจังหวะที่คู่ต่อสู้ pressing เข้ามาเขาสามารถที่จะแก้ press ได้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่หาได้ยากมากๆในตำแหน่งกองหลัง ในจังหวะที่แบ็กซ้ายเติมเกมขึ้นไปสูงแล้วลงไม่ทันเขาสามารถขยับออกมาเล่นเป็นตำแหน่งแบ็กซ้าย และก็ช่วยในการสกัดเกมรุกนะครับจากปีกขวาของคู่ต่อสู้ที่พุ่งขึ้นมาโจมตีทางด้านซ้าย จุดเด่นของเขาก็คือการสร้างสรรค์เกมจากด้านหลังไปด้านหน้าเขาสามารถเปิดบอลที่แม่นยำเข้าไปตกตรงบริเวณพื้นที่หลังลายของคู่ต่อสู้ให้กองหน้าวิ่งเข้าไปยิงได้ ถือว่ามีความยอดเยี่ยมมากๆแล้วมีการเปิดจากด้านข้างเข้าไปให้กองหน้าได้โหม่งทำประตูได้ด้วยนี่คืออาวุธเด็ดของเขา ค่อนข้างจะเด่นทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะสำหรับเจ้ามาร์คเกฮี จังหวะนี้เขาเหมือนปีศาจที่พร้อมจะขย่ำคู่ต่อสู้นะครับเขาปักหลักแล้วคู่ต่อสู้ก็เลี้ยงเข้ามาสุดท้ายแล้วก็เสร็จเขานะครับแน่นอนลูกนี้เขาสามารถที่จะแย่งบอล แล้วก็เบียดเอาบอลกลับมาครอบครองได้สำเร็จโอ้โหแจ๋วจริงๆ แล้วความโดดเด่นของเขาก็คือเกมรับ โดยเฉพาะจังหวะที่คู่ต่อสู้เคลื่อนที่ลงไปรับบอลหรือว่าลงไปเล่นตรงพื้นที่ half space นักเตะรายนี้จะเคลื่อนที่แล้วไปสกัดกั้นนะครับเกมบุกของคู่ต่อสู้บริเวณ half space ได้อย่างยอดเยี่ยม เขาตามไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปจิ้มไปเบียดนะครับทำลายเกมของ key man คนสำคัญของคู่ต่อสู้ที่เคลื่อนที่ไปเล่นตรงพื้นที่นั้น เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือการเข้าไปจิ้มเข้าไปสกัดบอลที่แม่นยำ เรียกได้ว่านักเตะรายนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจสูงสุดๆเลย จังหวะนี้เขาเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเขาสามารถที่จะเข้าไปแล้วแย่งบอลหรือว่าทำลายเกมคู่ต่อสู้ได้นะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้ก็จะพยายามเคลื่อนที่เล่นบริเวณหน้าลายกองหลังหรือตรงพื้นที่ half space เขาสามารถที่จะทำได้ดีมากๆในการทำลายเกมคู่ต่อสู้ตรงพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นกองหลังที่สามารถที่จะเติมเกมขึ้นมาช่วยทีมยิงประตูได้ด้วย ในฤดูกาลนี้เขายิงไปถึง สาม ประตูนะครับให้กับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซ ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับสำหรับกองหลัง คราวนี้เรามาพูดถึงความคุ้มค่า ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลสามารถเซ็นนักเตะรายนี้มาร่วมทีม แน่นอนนักเตะอายุ ยี่สิบห้า ปี ถือว่าเป็นช่วงเวลาของอายุที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ที่ฟอร์มกำลัง peak นะครับ นักเตะในช่วงอายุนี้ และก็ที่สำคัญนักเตะรายนี้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเต็มที่เต็มเหนียวมากๆนะครับ ทั้งประสบการณ์ทีมชาติกับทีมชาติอังกฤษ และก็ประสบการณ์ในการเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับคริสตัลพาเลซ มีประสบการณ์ในการพาคริสตัลพาเลซคว้า trophy เป็นฟุตบอลแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลล่าสุดมาแล้ว ถือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีม และแน่นอนถามว่าโอกาสมีไหม มีโอกาสสูงมากๆ เพราะมาร์ค เกฮีนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี และเหลือสัญญาอยู่กับคริสตัลพาเลซเพียงแค่ปีเดียว แน่นอนและคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขยายสัญญาให้กับตัวเขา และแน่นอนนะครับคริสตัลพาเลซก็ต้องพยายามขายให้ได้ในปีนี้ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้นักเตะเล่นกับคริสตัลพาเลซไปอีกหนึ่งปี นักเตะสามารถย้ายออกฟรีๆได้เลย และคริสตัลพาเลซจะสูญเงินจำนวนก้อนมหาศาล ในการที่จะมีรายได้เข้าสู่กระเป๋าของสโมสร ฉะนั้นแล้วมันช่วงเวลาที่คริสตัลพาเลซจะต้องพยายามขายให้ได้ และลิเวอร์พูลของพวกเราดูเหมือนว่าจะมีภาษีที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าติดตาม ความเคลื่อนไหวของนักเตะรายนี้มาหลายรอบของตลาดการซื้อขายแล้ว เรียกได้ว่าอยู่ใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ แต่แล้วมองภาพทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีโอกาสสูงมากๆ ที่นักเตะรายนี้จะตกมาเป็นนักเตะรายใหม่ของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลในไม่ช้านี้ แล้วท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงชอบหรือไม่ชอบนักเตะรายนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลได้เลย ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบคลิป เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไป กับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูล ในคลิปต่อไปนะครับ